เอาละฮะใกล้ชิฮอดแล้วครับ อ่า หน้าตัดเอาเป็นอย่างนอกอู้ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วฮะเตะฮะเตียนแล้วเมารถบ่
บ้วนปาก เขาว่าให้บ้วนปากก่อนจะกิน
โอ้เอาเอาเอา นี่นี่อยู่ฮานนี่เขาขายน้ำแดงน้ำนี่ น้ำแดงพร้อมนี่โอ้โหพุ่นอะ
มีมะขามด้วย
มีน้ำแดงพร้อม
มะขามได้น่ะ
อีกประมาณสักประมาณสิบสิบลักสิบลัก
ไอ้แค่
สิบลักก็ฮอดแล้วฮะ บ้านนี้แดดที่แห้งแท้ผู้สาวผู้สาว <laughs> บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเออ ฮะโอเคเดี๋ยวพักก่อนจักน้อยนะฮะกินมะขามทางพุ้นก็กินมะขามอยู่ มา กับน้องๆกันวันนี้ก็แดดย่างแห้งแดดแห้งบ่พ่อขี้ฟงขี้ฝุ่นกระตนกระโตแดงเบิดเลยครับน้องๆวันนี้ นะฮะคุณอ่ะเดี๋ยวให้เบื้องโอ้พวกนี้ ไปมุดอย่างว่าเนาะดากแดงคุณนะฮะโอ้ปวดกระดักกระดอ
เบิ่งกระเป๋าเบิ่งกระเป๋า
กระดักกระดอโอ้ เออ
นี่นะนี่นะโต
โอเคโอเค ไปเดี๋ยวเราเดินทาง
สีดำมากลายเป็นสี
ออกต่อนะครับเดี๋ยวพระกินน้ำเครื่องดื่มแอลเครื่องดื่มเย็นๆนะครับให้มันคลายร้อนแล้วก็บุกนาเข้าไปสู่หมู่บ้านกองหล่ออยู่ด้านหน้าครับ เอ่อเป็นเหมือนหมู่บ้านกองหล่อครับไกลๆคนละฟากกับหมู่บ้านกองหล่อเป็นบ้านหน้าตาลนะฮะ อีกประมาณสิบกิโลทางขี้ฝุ่น อู้ยังหลายเลยขี้ฝุ่นไงงองเลยแดดก็แห้งมากๆอยู่นี่กับบ่อึดน้ำมันนะน่าจะอัดน้ำมันเข้าไปสักตุกนึงบ่ ได้อยู่ได้นี่อัดตุกนึงได้อยู่ เนี่ยน้ำมันเขาจะใส่ขายเป็นตุกตุกสิ ตุกเท่าไหร่เนาะลอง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 ถามเบิ้งอ่าน้ำมันน้ำมันน้ำมันโคตรอันนี้เท่าไหร่
สี่สิบห้า
อ๋ออันนี้สี่สิบห้าเลยป่ะ
แมน
อันนี้สี่สิบห้า เดี๋ยวเฮาอัดไป ใส่อีกโคตรหนึ่ง ใช่ป่ะ โอเค
เออ
ขอบใจจังไหนยกยัง
ยก เออ เป็นอะไรก่อนแกะบ่ เป็นอะไรก่อนแกะวะ
แกะตัว <laughs>
เออบอกกันได้บอกกันดีใจแล้วแหละ
เอาผู้ใดยังบ่ได้เอา เอา
นี่
เอา เอานี่ติ๊บเฮ้ยติ๊บเฮ้ยติ๊บ
มีติ๊บพร้อมค่ะ
เอาเอาติ๊บผู้น้อยให้ผู้น้อยติ๊บติ๊บ ติ๊บเด้อติ๊บผู้ใดเอี้ยติ๊บผู้นั้นเอี้ย โอ้ผู้ใดจะได้ติ๊บอีน้อบัดนี้เนาะ โอ้เอาเอานี่ตัวใหญ่ก็มูได้ติ๊บ <laughs> เอารูปล่อติ๊บโอ้ได้ติ๊บเลย
หน้าต่างกองรอรีสอร์ทจ้า
ฮอดแล้วฮอดแล้วนี่บอก ปิดอยู่ โอ้
แล้วว่าเหนื่อย
ฮะ
หน่อยเลย
เปิดอยู่เปิดอยู่ เอาละครับมาฮอดแล้วครับนาตาลกองลอรีสอร์ท ก็เป็นเส้นทางที่จะไปถ้ำกองลออีกเส้นทางหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมพาเพื่อนๆเดินทางมาฮอดแล้วนะครับ เลยไปนี่ประมาณโบกี้โบกี้เมตรนะครับก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำกองลอนะฮะส่วนมากเขาจะไปเข้ากันอยู่ทางคูนคำนะครับก็เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายอยู่แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาไกลๆนะครับแถวๆหน้ากายเข้าหน้ากายมาผ่านบ้านถงนะครับบ้านเมืองหลวงมาก็จะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตตลอดสองข้างทางที่เดินทางมาที่สถานที่แห่งนี้นะครับหน้าตารีสอร์ทนี่ก็เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าอยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศที่ ผมบอกไว้เลยว่า ด้านหลังครับเป็นภูเขาหินปูนสูงมากเลยนะครับกับภูเขานี้ข้ามไปพ้นกับเป็นหมู่บ้านกองล่อแล้วนะฮะแต่มื้อนี้ผมพาเพื่อนๆมาแนะนำสถานที่พักผ่อนนะครับเป็นรีสอร์ทที่อยู่กลางขุนเขา นาตาลกองลอรีสอร์ทนะฮะ ฝั่งทางผีกับฝั่งทางผีนะครับ ราคาแสนสองอันนี้แสนสอง อันนี้สองแสนสองก็บ่แพงฮะถือได้ว่าราคาย่อมเยามากๆเลยนะครับราคาสองร้อยกว่าบาทอันนี้สี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะถามเบิ่ง เอ่อถามเบิ่งหลายทีนะครับบอกไว้ก่อนว่าที่นี้ถือว่า ถูกมากๆเลยนะครับก็มื้อนี้ผมก็มาพามาเพื่อนๆเออพาเพื่อนๆมาเบิ่งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นรีสอร์ทกลางขุนเขานะฮะเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวจะมีเอ่อการมาพักผ่อนอีกเทื่อหนึ่งมื้อนี้ผมอาจจะไปกลับครับแล้วก็น่าจะประมาณเอ่อช่วงต้นต้นหนาวนะฮะผมจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศนะครับว่าที่รีสอร์ทแห่งนี้มีกิจกรรมอย่างเอ็ดแน่เบิ่งส่งแล้วด้านหลังนะครับผมเห็นน้ำแล้วก็เห็นเรือคายักนำแล้วก็เห็นกองไฟน่าจะมีรอบกองไฟกันนำนะฮะบรรยากาศอยู่นี้บอกไว้ก่อนว่านะครับสามร้อยหกสิบองศานี้เป็นภูเขาหินปูนเบิดเลยนะครับ ใกล้ๆนี่นะนี่กองล่อครับย้างเข้าไปนี่ก็เป็นด้านหลังของหมู่บ้านกองล่อเออเป็นเป็นทะลุถ้ำคนละฝั่งของหมู่บ้านกองล่อเออของถ้ำกองล่อบอกผิดโอ้ย ก็คือทะลุอีกฝั่งหนึ่งของกองลอก็เป็นบ้านนาตาลซึ่งบ้านนาตาลนี้ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งทางเมืองนากายนะฮะแล่นออกไปพุ้นก็จะไปโผล่อยู่นากาย มื้อนี้แดด แห้งได้จักหน่อยเพราะว่ายังบ่เข้าหนาวนะฮะเดี๋ยวโบกี้มื้อนี้ก็น่าจะเป็นช่วงต้นหนาวแล้วนะครับพวกผมกับทีมงานก็เดี๋ยวจะพากันเดินทางมาเพื่อที่จะจัดกิจกรรมในสถานที่แห่งนี้นะฮะมื้อนี้เรามาเบิ่งก่อนนะครับเบิ่งก่อนว่า รีสอร์ทแห่งนี้เป็นจังไดนะฮะก็เป็นการมาของเฮาเทิร์นแรกก็ถือว่ารีสอร์ทแห่งนี้มีสถานที่พักผ่อนนะครับมีห้องนะฮะแล้วก็มีธรรมชาติที่บอกว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะฮะสามร้อย สามร้อยหกสิบองศานี้จะมีแต่ภูเขาล้วนๆเลยนะครับแถมห้องพักนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าราคาย่อมเยามากๆเลยนะครับสองร้อยกว่าบาทกับสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะต่อคืนก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับและก็ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศผู้ใดอยากจะมาพักผ่อนนะฮะแนะนำรีสอร์ทนี้นะครับ อยู่ก่อนฮอดกองลอนะครับก่อนฮอดก่อนที่จะมุดเข้าไปถ้ำกองลอแต่เป็นคนละฝั่งนะครับการเดินทางเข้ามากับผมบอกไว้เลยว่าคลาสสิกมากๆเลยนะครับเราจะได้เจอกับวิวธรรมชาติสองข้างทางแล้วก็เราก็จะได้เจอกับวิถีชีวิตหมู่บ้านนะครับถึงถนนสีมายะแน่แต่ก็เป็นเส้นทางที่น่ามาสัมผัสอยู่นะครับเอาปะเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิงเบิ้งนะครับคร่าวๆนะครับว่าเป็นจังใดนะสำหรับรีสอร์ทแห่งนี้นะฮะ จู้ใจกลาง ป่าเลย <laughs> ใจกลางป่าเลยฮะนี่ มุดอุโมงค์มานะครับมุดอุโมงค์ มามีต้นไม้นะฮะ มีต้นไม้นำ แล้วก็มีธง ธงหญ้าอย่างสักอย่างนี่แหละนะฮะ ธงหญ้าอย่างสักอย่างนี่แหละ รถเข้าฮอดครับรถรถยนต์เข้าฮอดนะฮะรถมอเตอร์ไซค์ก็สบายมื้อนี้ผมเอารถวิบากผมมากะถือได้ว่า กระโดดมาเลย เอาด้านหน้านี่ก็เป็น เอ่อเอิ้นว่าอย่างคือเป็นศาลา ศาลาเสร็จแล้วก็ ลงไปทางใต้ก็จะเป็นร้านอาหารนะฮะด้านหน้านะฮะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ อู้ มื้อนี้มาครับ อ่ะเว้ ลบ <laughs> ฮะ จุดตรงนี้ก็มีจุดรอบกองไฟด้วยนะฮะรอบกองไฟมี สิงสาหนังเล่น เปิดเจ็ดโมงฮอดสิบโมงเด้อ เจ็ดโมงฮอดสิบโมงนะครับอันนี้เป็นร้านอาหารนะฮะ ร้านอาหารรีสอร์ท <laughs> โอเค อยู่นี่มีอาหาร สบายดีอยู่นี่มีอาหารมีกาแฟเนาะ บ่อึดเนาะมี Wi-Fi ที่สำคัญคือมี Wi-Fi ด้วยนะฮะมี Wi-Fi ด้วยถึงอยู่กลางป่าก็มี Wi-Fi บริการนะฮะจากเพิ่นใช้ระบบเลย Wi-Fi น่าจะน่าจะใช้ใช้แบบ ดาวเทียมบ่ แล้วก็มีห้องน้ำมีครัวตอนนี้เปิดให้บริการแล้วเนาะ
เพื่อให้บริการปกติ
ตอนนี้เปิด ปกติเนาะก็มีแขกมาอยู่แม่นบ่
มาปกติ
ส่วนมากเขาจะมาจากฝั่งพุ้นแม่นบ่
แม่นข้ามเรือมา
อ๋อเขาข้ามเพื่อมาแล้วเขาก็มาหาย่างกินอยู่นี่
แม่นกินอาหารแต่บาง
อืมเพราะว่าทางพุ้นทางพุ้นนี่จะมีฝรั่งหลายแต่ฝรั่งเขากับบ่ฮู้ดอกว่ามีสถานที่แห่งนี้อีกฝั่งหนึ่งที่
บาง แม่นฝรั่ง แม่นส่วนส่วนน้อยกับส่วนหลายกับ
เป็นตะพักผ่อน บ่แพ้ฝั่งพุ้นเด้อบอกไว้ก่อนนะฝั่งผีกะถือได้ว่าจะเงียบสงบสำหรับผู้ที่มักสไตล์ความเป็นส่วนตัวส่วนตัวนะฮะอาหารตามสั่งมีฮอดอาหารฝรั่งอาหารไทยอาหารลาว
อินเดีย
อาหารเวียด อาหารอินเดีย <laughs> พิซซ่า กาแฟนะฮะกาแฟสด อ่าเดี๋ยวจังใดพวกเฮายังจะเดินทางมาอีกรอบหนึ่งมื้อนี้แค่มาเออเบื้องสถานที่ซื้อๆนะครับว่าร้านอาหารแห่งนี้มีอยู่จริงบอนะครับแล้วก็รีสอร์ทหน้าตาลเอ่อกองรอรีสอร์ทนี้มีจริงบอกะมาว่าแล้วฮะมีจริงมีจริงนำเด้อแถมบรรยากาศก็โคตรจะ คลาสสิกโคตรจะเออ โคตรจะดีเลยอะฮะ เงียบเงียบสงบเงียบงันนะฮะ พร้อมกับสายน้ำแห่งนี้นะครับที่จะไปทะลุทางถ้ำกองลอนะฮะ รู้สึกว่าจะมีเรือ เรือคายักพร้อมเรือคายักนะฮะมีล่องเรือคายักด้วยนะฮะข้างหลัง สำหรับท่านใดชอบกิจกรรมแบบ Adventure นะครับกับ ที่นี่ก็ตอบโจทย์ของเพื่อนๆได้คือกันนะฮะสะดวกสบาย แถมบรรยากาศโคตรดีเลยนะครับบรรยากาศอย่างดีเลยน้ำเบิ้งแล้วครับนี่คือสายน้ำนะครับที่จะไปโพกกองล่อนะฮะ คุณครับไปทางปูนครับ โอ้โห อากาศโคตรดีเลยฮะ จะไปทะลุกองล่อฮะเห็นเรือไปเลย นี่ฮะกองล่อก็อยู่ใกล้ๆนี่ฮะใกล้ๆน่ะ อยู่ใกล้ๆอ่ะ เขาบอกว่าเจ้าของรีสอร์ทบอกว่าสามารถล่องเรือได้น้ำบนลึกครับล่องเรือเสร็จแล้วก็ไปโผล่พุ้นแล้วก็พายกลับมา ถือได้ว่าที่นี้ตอบโจทย์ท่านได้เลยนะครับ โอเค เครื่องบินน้อยเฮากะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศกันเทิงๆนะฮะ โอ้ยมื้อนี้เฮากะ กระจัดกระจายกันมา โอ้โหเมื่อกี้เห็นขนมปังเต็มอยู่ กลับมารอบนี้เมื่อล่ะ
อยากเข้าแฮง
<laughs> กินดิล่ะกินอีกบ่ล่ะฮะ
พอแล้ว
กินอีกบ่หิวบ่ เอามันเอามันอิ่มได้
พอแล้ว อิ่มแล้ว
เอามันอิ่มได้เอาอีกบ่
พอพอแล้ว
เข้าไปเซเว่นแล้วล่ะ
โอ้ทางพุ้น
โอ้ไปทางพุ้นบ่
ผมนอนทางนี้อันนี้กันนะนอนนี่
โอ้นอนทางผี โอ้อันนั้นทางพุ้นอันนั้นนะ <laughs> โอเค เอาแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะครับโอเคครับตามอัธยาศัยเลยนะฮะ
คือคักหลาย
คักบ่
แมน
เฮ้ยคักอยู่บ่เฮ้ย
คือเตียงแบบดีมากนะ
อีหยัง
มันมีห้องน้ำในตัว
โอ้ยเข้าไปแล้วล่ะนี่นะโอ้เป็นอะไรเนาะห้องนอนนี่เนาะอันนี้ขึ้นสองแสนสี่ร้อย
ไม่ได้ใส่เสื้อ สองแสนเก้า
โอ้โห สองแสนเก้าประมาณสี่ร้อยโอ้ย
วิวดีมาก
โอ้คลาสสิกมากเลยนะครับสามารถเห็นภูเขาได้เลยนะฮะด้านนอกปลาภูเขาหินปูนฮะ
ก็จะมีอ่า
โอ้โหนี่นี่นี่
การร้อนให้แล้วก็มี
โอ้โห สี่ร้อยกว่าบาทนึงเนาะ
สองสามร้อยสามร้อยสามสิบ
เออขึ้น ฮะ สามร้อยสิบบ่
แมน
สามร้อยสิบอันนี้คำนวณแล้วมันบ่
คำนวณแล้วลองเบิ่งก่อนนะมีวะ
โอ้ โอ้โหเออเปิดได้ได้ปะ
โอ้
โอ้ เอายังบ่ได้ยินอย่างเลยอ่ะพูดเลย
อ่ะ เป็นอะไรเตียงนอน
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ น่ารัก อ่า เออ
เสาเป็นเสานอนยังไงเนาะเกือบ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 
อ่า เออ
นี่ได้เสาเสานะอ่าห้องนี้อ่าพี่แขกเช่าแล้วทุกคนก็เลยไม่อนุญาตไปแล้วอ่า
โอเค อืม อ่าเศร้าละ เออ
ว่าเป็นยังก็จะมีเนี่ย มีที่นั่งเล่นไพ่
เศร้าเศร้าแล้วแต่ว่ามานอนนี่
เสาแล้วมันนอน
อันนี้ผมเข้าเสาแล้วแต่ว่าเข้าจะมานอนนี่ เพราะว่ามองนี้มันบรรยากาศดีมากนะฮะเปิดหน้าต่างออกเออเบิ้งเลยนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งพูดอ่ะป้าจิโต
บรรยากาศเนาะเอาตัวเนาะ
วู้สุดยอด โอ้ คักแท้มี Wi-Fi พร้อมครับมี Wi-Fi พร้อมโอ้โหเจ๋วเจ๋วเจ๋วคักคักคักป้าด แจ๋วบ่มีแอร์เด้อบ่มีแอร์
กำลัง
บ่จำเป็นบ่จำเป็นบ่จำเป็นต้องใช้แอร์ฮะอากาศดี ฮะบ่จำเป็นต้องใช้แอร์ ส่วนห้องนี้นะครับก็คือราคาอยู่แสนเศร้า สองร้อยต้นๆนะฮะโอ้โหราคาบ่แพงครับมาเบิ่งกันนะฮะมียางออกมาเป็นระเบียงอย่างสีนะครับ ทางพีเบิ่งรถครับข้างหลังฮะภูเขาครับสุดยอดเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งห้องราคาแสนเศร้าสองร้อยครับสองร้อยห้องสองร้อยมีสองเตียงโอ้โหคลาสสิกแจ๋วเลยครับ แต่ว่าเหตุผลที่ผมมีหน้าต่างเพราะว่าอากาศอยู่นี้หนาวบอกไว้ก่อนนะฮะมาช่วงหน้าหนาวนี้แบบว่าจังเลยนะครับก็เลยบ่จำเป็นต้องมีหน้าต่างก็เลยเอาฝาไม้ไผ่นะฮะฝาไม้ไผ่ ลมมันเข้านะครับหน้าหนาวนี่ลมมันจะแทรกเข้ามานะครับจะแทรกเข้ามานะฮะจะแทรกเข้ามาในไม้ไผ่มีสองเตียงให้ท่านได้พักผ่อนหย่อนใจเรียนเชิญเพื่อนๆเดินทางมาโลดนะฮะนาตาลกองลอรีสอร์ทเมืองนากายแหลนทะลุออกมาเลยครับอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของกองลออีกฝั่งหนึ่งของเมืองคูณคำมุดถ้ำกองลอออกมาแล้วก็มาหามองพักอยู่นี้ใดคือกันนะครับมุดมาปั๊บยางออกมาจากหน่อยก็เจอรีสอร์ทแล้วหรือว่าจะมาเลือกเดินทางมาทางนากายนะครับเข้าทางบ้านทงบ้านเมืองหลวงและก็แล่นออกมาทาง ถนนขี้ฝุ่นในจักน้อยแต่เฮาได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับได้เบิ่งธรรมชาติได้เบิ่งชุมชนได้เบิ่งชนบทในสปป.ลาวนะครับนี่คือแสนสองสองร้อยกว่าบาทสองเตียงสองเตียงครับสองเตียงโอ้โหมีมุ้งให้ โอเคเรียบร้อยเฮากับปิดไฟ ปิดกระลึบให้เขาซะไป ฮ่า ช่วงนี้อากาศยังร้อนอยู่ครับเดี๋ยวท้าจังน้อยช่วงต้นหนาวนะฮะต้นหนาว ปลายฝนต้นหนาวกะช่วงนี้แหละครับกำลังจะเริ่มแล้วนะฮะรีสอร์ทนาตาลกองลอรีสอร์ทเปิดให้ท่านบริการแล้วครับพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจนะฮะแนะนำมาใช้เส้นทางเอ่อหน้ากายดีกว่านะครับ เราจะได้สัมผัสกับเอ่อวิถีชีวิตชุมชนและก็ชาวบ้านนำนะฮะเอาละครับนี่เป็นการแนะนำนะครับสถานที่พักผ่อนนะครับรีสอร์ทจากใจกลางขุนเขานะฮะ รีสอร์ทใจกลางขุนเขาเดี๋ยวเราไปเบิ่งกองลออีกจักเทิร์นหนึ่งนะครับจะได้ได้มาแล้วก็ไปเลาะกองลอก่อนนะฮะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าบรรยากาศอยู่นี้ท่านที่เดินทางมามักแน่นอนเลยนะครับกับความที่เป็นธรรมชาติภูเขาล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศานะฮะ เบิ่งเอารถครับสุดยอดเลย สุดยอดเลย อ้ำก็คือว่าเปิดประตูออกมาฮะเปิดแกลบออกมาครับแล้วก็มาเจอครับนี่ภูเขา สุดยอด เฮ้ยมีห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำรวมเอ็ดเพอเนาะบันนี้เนาะนางงามเฮาเอ็ดเพลอ
แกงเพอ
ฮะ
ไอ้แกงเพอกิน
เอ็ดแกงเพอกินเอาเอาเบิงเบิงอันนี้คือเบื้องหลังของ
อันนี้คือการแกงเพอ
เออเบื้องหลังของสาวขมวนเพิ่นสิสิเล่นไปเล่นกับยา
แม่นประมาณนี้เนาะ
เอาไป โอ้นี่เนาะเบื้องหลัง ใส่เพลงอยู่วะ
Every night in my dream ผมแรปนะ
เอาไปไป
ไททานิกทุกคนไททานิก โอ้พวกเขาทุกคน
อู้งาม นี่แหละ ด้านหลังครับกองลอเข้ามามีนะยูแนวกินนะฮะ มาหอดก็มีน้ำมัน ไดเกียวขายพร้อม มีโกยพร้อมอันนี้ใบพัดลมเด้อนี่เด้อ เปิดแล้วก็เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆพื้นแล้ว <laughs> โอเค เอาสบายดีอันนี้เบื้องบรรยากาศอู้มีลูกค้าพร้อมเอ้ามีลูกค้าหนังนะตัวนี้สบายดีสบายดี เข้ามาในภายในฮ้านนะฮะ เพิ่นมีเครื่องขายเลยนะครับด้านในนี้แนะนำเลยฮะ ผ้าที่ทำ ทอโดยมือเนาะ เป็นฝีมือ handmade ก็คือตัวหนึ่งสิมีอันหนึงในโลกใบนี้เห็นบ่
โดย
เป็นว่าเป็น limited edition เลยนะฮะ นี่แหละเพิ่นท่ออยู่นี่เบิดมือเบิดเงิน ลอดทำกล่องล่อมาจากคูณคำมาอุดหนุนเพิ่นได้หานแรกเลยนี่ฮะมีหานท่อแถมมีเครื่องดื่มไว้บริการนำนะครับ เครื่องดื่ม บริการ <laughs> แล้วก็มีเฟอร์น้ำมีเฟอร์ให้กินโอ้มาทะลุมองนี้ก็มีเฟอร์ให้กินแต่เฮาบอกว่า บรรยากาศทางฝั่งนี้น่ามาพักผ่อนมากกว่ามีรีสอร์ทแต่ทางพุ้นมันค่อนข้างจะวุ่นวายนิดหน่อยเนาะถ้ามักแบบ เงียบๆเนาะอายเนาะ เงียบๆพาผู้สาวมาเนาะโอ้เลาะยางเข้าเข้ารีสอร์ทเลย <laughs> รีสอร์ทหน้าหน้าตาดเลยเออ ดีมากโอ้แต่ละแต่แต่ละอันก็สิมีมองทอม ฝีมือ handmade ฝีมือ handmade นะฮะ handmade มีโอ้นี่ก็มี อ่ะนี่คือร้านค้านะฮะที่อยู่หลังเอ่อกองล่อนะฮะหลังกองรอเลยอันนี้ก็พนักงานล้างถ้วยล้างจานอันนี้ก็ <laughs> อันนี้ฮานเฝอฮานเฝออันนี้
นะอุดหนุนได้ฮะ
ฮานฮานเฝอมาอุดหนุนได้มีอยู่ฮานเดียวเลยอยากกินเฝอแซ่บๆได้บรรยากาศต้นไม้สูงๆภูเขางามๆเด้อมาอุดหนุนได้มีเฝอข้าวเปียกเนาะ
มีข้าวเปียก
มีข้าวเปียกขายเนาะเฝอข้าวเปียกราคาย่อมเยา
มีผ้าสวย
ราคากันเองนะฮะ
ผ้าสวยๆก็มีนะ
เอออุ้ยอย่าได้ค่อยล้างค่อยบ่ได้ล้างอันนี้เนี่ยมี
ผ้าสวยๆก็มีอยู่ข้าง
มีมือนี่แหละที่เจ้าล้างกันวะปกติบ่ค่อยล้างเนาะ
บ่คู่มือ
โอ้บ่ <laughs> นึกว่าล้างมือเดียวไว้โมเมนต์ตัวนี้โอ้ย โอเคฮะเก็บบรรยากาศความน่ารักน่ารักสนุกสนานไปนะครับกะนี่ เฟือข้าวเปียกปิดจักโมงอยู่นี่
หกโมง
ปิดหกโมงเนาะหกโมงกับเมื่อแล้วนะฮะ เปิดจักโมงเปิดกับหกโมงคือกัน
เปิดเจ็ดโมง
เปิดเจ็ดโมงนักท่องเที่ยวแห่กันล่างไหลกันเข้ามา ข้ามมาจากฝั่งพุ้นมากินเฟอฝั่งพีแล้วก็ค่อยเมื่อก็ได้นะฮะ แซ่บแซ่บอีหยัง ตกใจเบิด <laughs> โอเคเข้าใจได้เด้อ โอ้ยถึงว่าเจ้าล้างถ้วยมือเดียว <laughs> อ่ะร้านค้าครับ โอเคครับขอบคุณหลายครับที่ การรับชมนะครับการเดินทางมาที่กองลอนะฮะมาเบิ่งบรรยากาศเกี่ยวกับเอ่อรีสอร์ทนะครับรีสอร์ท รีสอร์ทที่พักอีกฝั่งหนึ่งนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็ยังมี เอ่อความน่าสนใจอยู่นี่แหละอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ผลิตภัณฑ์ทอผ้าผลิตภัณฑ์ทอผ้าอาหาร สัมผัสบรรยากาศแบบ แบบ private แบบ slow life นะฮะ ที่กองลอนะฮะ อีกฝั่งของกองลอก็เป็นนากาย โอเคเราต้องเดินทางกลับก่อนนะครับ ขอบคุณในไลน์ที่ติดตามรับชมนะครับใน อี พี นี้ กองลอนะฮะอีกฝั่งของกองลอก็ยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับ เสียงแมงจิ๊ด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 คล้ายๆกับจักจั่นน้อยๆ แม่นบ่ จันอี